จะเกิดอะไรขึ้น ถ้านำผีไทยไปรวมร่างกับหุ่นยนต์ไปรับชมกัน หนึ่ง แม่นาครวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นแม่นาค สองจุดศูนย์ วิญญาณไซเบอร์แห่งความรัก สอง กระสือรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นกระสือเมคานิกวิญญาณกลไกแห่งรัตติกาล สาม เปรตรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นเปรตไซบอร์กเงาแห่งกลจักรสูงตระหง่าน สี่ กุมารทองรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นกุมารทอง เอ ไอ เด็กแห่งแสงและเงา ห้า นางตะเคียนรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นตะเคียนนาโนจิตวิญญาณแห่งพฤกษา หก พรายน้ำรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นพายบลูสแกเงาแห่งสายน้ำดิจิตอล เจ็ด กระหังรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นกระหังออโต้บอทเจ้าเวหาจักรกล แปด ปอบรวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นปอบไซบอร์กจิตวิญญาณแห่งการเฝ้าไก่ เก้า ศาลเจ้าที่รวมร่างกับหุ่นยนต์ กลายเป็นเรือนไทยไฮเทคจิตวิญญาณแห่งที่พักพิงดิจิตอล แล้วเพื่อนๆคิดว่าผีหุ่นยนต์แบบไหนน่ากลัวที่สุดคอมเมนต์กันมาได้เลย